คุณเคยสงสัยไหมว่า ผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาธรรมดา จะสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของเมืองทั้งเมืองได้จริงหรือ เธอไม่ใช่นักรบที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่ผู้มีบารมีสูงส่งจากราชสำนัก แต่เพียงด้วยความกล้าหาญ ความเฉลียวฉลาด และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เธอสามารถยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพศัตรูที่เหนือกว่าได้ทั้งกองทัพ คุณเชื่อหรือไม่ว่า หญิงคนหนึ่งจะยืนหยัดท่ามกลางเสียงปืน ควันไฟและฝุ่นดินทำให้ประชาชนทั้งเมืองมีชีวิตอยู่รอด และกลายเป็นวีรบุรุษ เธอใช้กลยุทธ์แบบไหนในการเอาชนะศัตรูที่มีอำนาจและจำนวนมากกว่าหลายเท่า เสียงของความกลัวและความหวาดระแวงจะถูกกลบด้วยอะไร เรื่องราวของเธอไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในจินตนาการ แต่มันถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองไทย ตั้งแต่ยุคที่ความขัดแย้งระหว่างอาณาจักรและการรุกรานยังเป็นสิ่งปกติ วีรกรรมของเธอสะท้อนถึงความอดทน ความเสียสละ และสติปัญญาที่เหนือกาลเวลา คุณจะรู้สึกอย่างไรหากได้เห็นว่า เพียงคนเดียวสามารถเปลี่ยนกระแสของสงครามได้ แล้วความรักชาติ ความกล้า และความคิดชาญฉลาดของเธอ จะสอนบทเรียนอะไรให้กับเราที่ใช้ชีวิตในโลกที่สงบอยู่ทุกวันนี้ เรื่องนี้คือการเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่เสียงดาบและเสียงปืนเป็นตัวกำหนดชะตากรรม แต่หัวใจและปัญญาของผู้หญิงคนหนึ่ง กลับพลิกความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นชัยชนะ จนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ เมื่อฟังเรื่องนี้ คุณอาจจะพบคำตอบของคำถามในใจคุณมาตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับกับมีธรรมอุ่นใจ ที่จะขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่านที่กำลังค้นหาความสุขภายในใจ วันนี้ขอนำเสนอผ่านเรื่องเล่า กงล้อประวัติศาสตร์ หมุนผ่านช่วงเวลาที่บ้านเมืองเพิ่งฟื้นจากความโกลาหล แผ่นดินอีสานยังคงเต็มไปด้วยกลิ่นควันสงคราม และฝุ่นผงของอดีต เด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นณเมืองหน้าด่านสำคัญของที่ราบสูง นามของนางสั้นเพียงพยางค์เดียว แต่หนักแน่นและกังวานไปทั่วคุ้งน้ำว่า โม โมเกิดในตระกูลคหบดีผู้มั่งคั่ง มีบ้านใหญ่ มีพี่น้อง มีความอบอุ่น แต่ชีวิตไม่ได้ให้ทางเลือกเหมือนหญิงอื่นในยุคนั้น ขณะที่เด็กหญิงทั่วไปถูกฝึกให้เรียบร้อยและสง่างาม โมกลับหลงไหลในคมดาบและเสียงโลหะกระทบกันของอาวุธ กลิ่นสนิมและความคมของดาบไม่เคยทำให้นางหวาดกลัว กลับหล่อหลอมจิตใจให้เข้มแข็งและมั่นคง บิดาของนางสอนทั้งวิชาอาวุธ การควบม้า และสอนให้นางรู้จักสังเกต อ่านใจคน และวางตัวอย่างสง่างามในทุกสถานการณ์ แววตาของนางเปี่ยมด้วยไหวพริบและบารมีโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด การเรียนรู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงการฝึกฝนทางร่างกาย แต่เป็นการหล่อหลอมจิตใจให้มั่นคง เตรียมพร้อมสำหรับทุกเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น โมรู้ว่าชีวิตไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว หากจะเกิดจากการเตรียมพร้อม และการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง นางมักเฝ้าสังเกตผู้คนรอบตัว อ่านความคิดและเจตนา จนกลายเป็นหญิงผู้มีสติและปัญญาเหนือวัย การฝึกฝนเหล่านี้คือการสร้างพื้นฐานของความกล้าหาญและสติปัญญาที่จะต้องใช้ในวันข้างหน้า เมื่อเติบโตขึ้น โมได้ครองคู่กับบุรุษผู้มีความสามารถ และได้รับความไว้วางใจจากเมือง จนก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารเมืองหน้าด่าน คุณหญิงโมไม่ได้เป็นเพียงภรรยา แต่เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตผู้คนทั้งเมือง นางรับฟังความทุกข์ของชาวบ้าน แก้ไขปัญหาด้วยเหตุผลและความเมตตา บริหารหลังบ้านด้วยความเด็ดขาด แต่เปี่ยมเมตตา ชาวเมืองต่างเรียกขานนางด้วยความรักและศรัทธาว่า แม่คุณโม ไม่ใช่เพียงเพราะความสามารถ แต่เพราะหัวใจที่ใส่ใจต่อผู้อื่น นางสอนให้ผู้คนเรียนรู้ว่า การเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งหรือเครื่องยศ แต่คือการยืนอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่หวังผลตอบแทน ในเวลาที่บ้านเมืองดูสงบ นั่นเป็นเพียงภาพลวงตาใต้ผิวน้ำ ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความตึงเครียด โมสังเกตและเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ แม้จะยังไม่มีศัตรูปรากฏกาย แต่ใจของนางไม่เคยประมาท นี่คือบทเรียนสำคัญที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของนางว่า สติและปัญญาในการเตรียมตัวเป็นกุญแจสำคัญของความอยู่รอด โมไม่ใช้เพียงความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่ใช้หัวใจและสมองควบคู่ไปกับการฝึกฝน อำนาจและความกล้าไม่ใช่เรื่องเดียวกัน อำนาจอาจเกิดจากตำแหน่ง แต่ความกล้าเกิดจากการเตรียมใจและความเข้าใจในเหตุผลของชีวิต นางเป็นตัวอย่างของหญิงที่ใช้สติปัญญา ความกล้าและความเมตตาเดินคู่กัน ในบ้านของนางเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการเรียนรู้ เด็กๆเรียนรู้จากตัวอย่างของโมว่า การกล้าและความฉลาดไม่ใช่เรื่องของดาบหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว แต่คือมีใจที่เข้มแข็งและมีสติในการเผชิญทุกปัญหา การเลี้ยงดูและการฝึกฝนในวัยเด็กของโมทำให้ผู้คนรอบตัวรับรู้ถึงความเป็นผู้นำที่ซ่อนอยู่ เธอไม่ได้รอเวลาเพื่อแสดงพลัง แต่เรียนรู้และเตรียมตัวเพื่อวันหนึ่งที่ความกล้าและสติปัญญาจะถูกทดสอบอย่างแท้จริง นี่คือรากฐานที่ทำให้โมไม่ใช่เพียงหญิงงาม แต่เป็นนางพญาแห่งที่ราบสูง ผู้ที่จะกลายเป็นวีรสตรีผู้กล้าหาญของเมืองโคราช บ้านเมืองในเวลานั้นดูสงบสุขภายนอก แต่ใต้ผิวน้ำกลับเต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำของความตึงเครียด และความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่มายาวนาน ระหว่างอาณาจักรสยามและนครรัฐฝั่งลุ่มน้ำโขง มีเรื่องราวของความแค้นและความไม่ไว้วางใจซ่อนอยู่ เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองนครรัฐฝั่งลาว ได้สะสมความแค้นตั้งแต่ครั้งอดีต การปฏิเสธคำขอให้พาครอบครัวชาวลาวกลับบ้านเกิดทำให้ใจของเขาฝังลึกด้วยความแค้น ความพยายามของสยามในการสักเลขาและเกณฑ์แรงงาน ยิ่งเป็นการกรีดรอยร้าวลึกลงไปในหัวใจของผู้นำลาว ข่าวลือเรื่องการมาของกองทัพต่างชาติแพร่สะพัด เจ้าอนุวงศ์เห็นโอกาสจึงวางแผนอย่างลับๆเพื่อบรรลุความต้องการ ยกกองทัพนับหมื่นมุ่งหน้าสู่เมืองโคราช พร้อมหน้ากากของมิตรผู้ภักดี อ้างว่าจะมาช่วยปกป้องแผ่นดินจากศัตรูที่อาจมาจากฝั่งตะวันตก เมืองโคราชในเวลานั้นขาดกำลังหลักของทหาร เจ้าเมืองและกองกำลังส่วนใหญ่ถูกส่งไปปราบกบฏที่อื่น ประตูเมืองจึงเปิดต้อนรับผู้ที่อ้างตนเป็นมิตร ความประมาทนี้ทำให้เมืองตกอยู่ในเงื้อมมือของศัตรูทันทีที่ก้าวพ้นกำแพง ทหารลาวเข้ายึดคลังอาวุธ กวาดต้อนผู้คนเป็นเชลย เด็ก ผู้สูงอายุและสตรีต่างถูกมัดรวมกันเป็นขบวนยาว ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่ว แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งไม่เคยให้ความกลัวเข้าครอบงำ คุณหญิงโม ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คน มองเห็นหมากกระดานทั้งผืนของความขัดแย้ง นางรู้ดีว่าการต่อสู้ด้วยกำลังในตอนนี้ไม่มีทางชนะ ความอดทนและปัญญาคือสิ่งที่นางเลือกใช้ นางยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตผู้คน ไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ แต่เพราะเข้าใจความสำคัญของการถอยหนึ่งก้าวเพื่อก้าวต่อไปอย่างมั่นคง นี่คือบทเรียนแรกที่นางจะมอบให้ผู้คนในขบวนว่า ความอดทนและความไม่ประมาทสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้ เมื่อขบวนเชลยถูกลากไปยังดินแดนศัตรู โมเริ่มวางแผนรบด้วยสติและปัญญา เธอเข้าไปกราบขุนศึกผู้คุม เสนอตัวให้เหล่าสตรีทำอาหาร ดูแลทหาร แลกกับเศษข้าวและอุปกรณ์ทำมาหากินเล็กน้อย จากมีดครัว จอบและเครื่องมือทำมาหากิน แผนการค่อยๆก่อรูป สตรีชาวโคราชเริ่มรินสุรา เอาใจทหารศัตรู ใช้รอยยิ้มและคำหวานกล่อมให้ศัตรูตายใจ ประมาทและละเลยหน้าที่ เศษอาวุธถูกยืมอ้างว่าต้องทำอาหารหรือซ่อมเกวียน ค่อยๆถูกส่งคืนสู่มือเชลยทีละชิ้นอย่างลับๆ ระหว่างการเดินทาง โมสอนผู้คนรอบข้างว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังเท่านั้น แต่หมายถึงการใช้สติและปัญญาในการเปลี่ยนสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ นางสอนให้รู้จักอดทน ใช้ความคิดแทนการบังคับ และเห็นคุณค่าของชีวิตผู้คนที่อยู่รอบตัว ความยากลำบากของเส้นทางสายมรณะนี้ไม่เพียงทดสอบความกล้า แต่ยังทดสอบหัวใจและความมีสติของทุกคน สตรีชาวโคราชเรียนรู้ว่าการเอาชนะไม่ได้เกิดจากดาบหรือปืน แต่เกิดจากความฉลาด การสังเกต และความอดทน เมื่อขบวนเชลยเดินทางลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู ทหารลาวเริ่มชินชากับการควบคุมเชลย โมใช้จังหวะนี้ค่อยๆ วางหมากต่อไป ทำให้เหล่าสตรีสามารถทำให้ศัตรูประมาทได้มากขึ้น การมองการไกลและการใช้จิตวิทยาทำให้ทุกขั้นตอนของแผนเป็นไปอย่างราบรื่น หลักธรรมอีกประการที่แทรกอยู่คือ การเห็นคุณค่าของชีวิตและการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า การเสียสละเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความหมาย ทุกฝีก้าวของขบวนเชลยเต็มไปด้วยความลำบาก แต่หัวใจของผู้คนกลับอบอุ่นด้วยหบ โมเป็นเหมือนประทีปส่องทางให้ผู้คนในยามมืดมน ทำให้ทุกคนเชื่อว่าการเอาชนะไม่ได้เกิดจากกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการมีสติ ปัญญา และความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าเส้นทางต่อไปจะยังเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ขบวนเชลยภายใต้การนำทางของโม เริ่มเห็นโอกาสในการพลิกสถานการณ์ ขณะที่ความมืดมิดรอบตัวค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความหวังเล็กๆ ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาทีละน้อย นี่คือรอยร้าวระหว่างแผ่นดินและความเฉลียวฉลาดของหญิงหนึ่ง ที่กำลังเตรียมตัวจะเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่
ขบวนเชลยชาวโคราชถูกลากจูงไปสู่ดินแดนศัตรู เส้นทางเต็มไปด้วยฝุ่นคละกับเสียงร้องไห้ของเด็ก และเสียงคร่ำครวญของผู้สูงอายุ ความเหน็ดเหนื่อยและความอดอยากทำให้ผู้คนเริ่มหมดหวัง แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนหยัดด้วยใจที่เข้มแข็งและสติที่มั่นคง คุณหญิงโมมองดูความเจ็บปวดรอบตัว นางรู้ดีว่าเพียงน้ำตาและการวอนขอความเมตตา ไม่อาจทำให้ศัตรูคลายความแข็งกร้าวได้ การต่อสู้ในตอนนี้ต้องใช้สติ ปัญญา และยุทธวิธีอันชาญฉลาด นางเริ่มคิดแผนที่จะเปลี่ยนเชลยให้กลายเป็นทรัพย์สินของตัวเองในสายตาศัตรู นางเข้าไปกราบขุนศึกผู้คุมกองเชลย แนะนำให้เหล่าสตรีทำอาหาร ดูแลทหาร แลกกับเศษข้าวและอุปกรณ์ทำมาหากินเล็กน้อย ขบวนเชลยจึงเริ่มมีเครื่องมือในการทำงาน และเริ่มปรับตัวกับสภาพแวดล้อม ศัตรูเองก็ไม่ทันได้ระวัง ทุกมีดครัว จอบ และเครื่องมือเล็กน้อย กลายเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้ชาวโคราชค่อยๆ ได้รับอาวุธคืนทีละชิ้น สตรีชาวโคราชใช้รอยยิ้มและคำหวาน กล่อมให้ทหารศัตรูประมาท เมามาย และหลงตัวเอง ละเลยหน้าที่ เศษอาวุธถูกยืมด้วยเหตุผลจำเป็นในการทำงาน แต่กลับค่อยๆ ส่งคืนสู่มือเชลยอย่างลับๆ โมสอนผู้คนรอบตัวว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการเอาชนะด้วยกำลังดุร้าย แต่หมายถึงการใช้สติและความชาญฉลาดในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นางสอนให้รู้จักอดทน ใช้สติ และเห็นคุณค่าของชีวิตทุกชีวิตรอบตัว ระหว่างการเดินทาง เส้นทางสายมรณะเต็มไปด้วยอันตราย ฝุ่นคละกับเสียงร้องไห้และความเหน็ดเหนื่อยของผู้คน แต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวัง เพราะมีโมเป็นประทีปนำทาง นางไม่เพียงสอนวิธีเอาชนะศัตรู แต่สอนให้ผู้คนเรียนรู้ความกล้าหาญในการอดทน และใช้สติแทนกำลัง ในทุกค่ำคืน ขณะที่ผู้คนพักผ่อน โมจะเฝ้าสังเกตศัตรู เรียนรู้จังหวะการเปลี่ยนกองทัพและความเคลื่อนไหวของทหาร เพื่อให้แน่ใจว่าขบวนเชลยจะสามารถใช้ยุทธวิธีได้ราบรื่น ยุทธวิธีของนางคือการทำให้ศัตรูตายใจ สร้างความขัดแย้งภายในทหาร ละเลยการเฝ้ายาม และเปิดช่องว่างให้ผู้คนของเมืองโคราชได้โอกาส หลักธรรมสำคัญแทรกอยู่ในเหตุการณ์นี้ว่า การใช้สติและความเมตตาในการแก้ปัญหา สามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นโอกาส และสร้างความหวังให้ผู้คนในยามมืดมิด ในแต่ละวัน โมยังคอยสร้างแรงใจให้ผู้คนในขบวนเชลย เชื่อว่าความพ่ายแพ้ไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่เป็นโอกาสที่จะเตรียมตัวและรอวันพลิกสถานการณ์ ความอดทน ความเฉลียวฉลาด และความกล้าหาญคือเครื่องมือที่ทำให้พวกเขาเดินหน้าต่อไป ขณะที่ขบวนเคลื่อนผ่านป่าและทุ่งนา ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ชาวโคราชเริ่มปรับตัวได้ การทำอาหาร การจัดการชีวิตประจำวัน และการสอดแนมศัตรูล้วนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธี นี่ไม่ใช่เพียงการเอาตัวรอด แต่เป็นการวางรากฐานเพื่อชัยชนะที่กำลังจะมาถึง โมใช้โอกาสทุกครั้งในการสอนผู้คนว่า การเสียสละเพื่อผู้อื่น ความอดทน และความเฉลียวฉลาดในการใช้ชีวิต สามารถช่วยให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ขบวนเชลยเริ่มมีความมั่นใจ กล้าหาญ และพร้อมที่จะร่วมมือกัน พลิกความทุกข์ให้กลายเป็นแรงผลักดัน เส้นทางสายมรณะนี้อาจยาวไกลและเต็มไปด้วยอันตราย แต่ทุกก้าวเดินนำพวกเขาเข้าใกล้โอกาสที่จะเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นชัยชนะ นี่คือบทเรียนแรกของการรบด้วยสติและปัญญา สตรีชาวโคราชได้เรียนรู้ว่า
แม้ท่ามกลางความยากลำบากที่สุด ความอดทนและความกล้าหาญจะทำให้เกิดความหวังและชัยชนะได้เสมอ เมื่อขบวนเชลยชาวโคราชมาถึงทุ่งสำริดสถานที่ที่จะกลายเป็นเวทีแห่งวีรกรรม ความตึงเครียดปกคลุมไปทั่วพื้นที่ แต่ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและความสิ้นหวังของผู้คนเริ่มถูกแทนที่ด้วยความหวังเล็กๆ เพราะพวกเขารู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางพายุ คือกุญแจสำคัญที่จะพลิกชะตากรรม คุณหญิงโมสั่งสัญญาณลับ เพื่อให้ชายฉกรรจ์ในขบวนถอดสลักล้อเกวียนทำให้ขบวนต้องหยุดชะงักชั่วคราว กลยุทธ์นี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการวางหมากเพื่อให้เกิดจังหวะและโอกาสในคืนมืดมิด คืนนั้น โมสั่งให้สตรีชาวโคราชเตรียมน้ำจันมรณะ ซึ่งผสมสมุนไพรฤทธิ์แรงเล็กน้อย เพื่อป้อนให้ทหารลาวที่เฝ้าเชลย อาวุธของศัตรูถูกเบี่ยงเบนด้วยความเมามาย ความประมาทเข้ามาปกคลุมจิตใจของพวกเขา เหล่าทหารหลับไหลโดยไม่รู้ตัว นี่คือบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ความคิดและกลยุทธ์ชาญฉลาดสามารถเอาชนะกำลังดุร้ายได้ เมื่อทุกอย่างพร้อม สตรีชาวโคราชที่ซ่อนมีดพกไว้ในมวยผมและชายผ้าถุง ก็กลายร่างเป็นนักรบ ผู้เฉือนคอศัตรูที่กำลังหลับไหลด้วยความเด็ดเดี่ยว ความเงียบสงัดของค่ำคืนนี้ กลายเป็นเวทีแห่งความกล้าหาญและความตื่นเต้นที่ไม่อาจลืม แม้ว่ากลยุทธ์นี้จะสำเร็จในตอนแรก แต่กองหนุนของลาวกลับตีโต้เข้ามาด้วยอาวุธที่เหนือกว่า ในนาทีวิกฤตที่แนวรบชาวโคราชกำลังจะพ่ายแพ้ หญิงสาวคนหนึ่ง นางสาวบุญเหลือ หลานสาวบุญธรรมของโม ตัดสินใจสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน บุญเหลือคว้าคบเพลิงวิ่งฝ่าดงกระสุน ตรงเข้าหาเกวียนบรรทุกดินปืนของข้าศึก เสียงระเบิดกัมปนาทดังก้องไปทั่วทุ่งสำริด ร่างของวีรสตรีแหลกสลายไปพร้อมกับศัตรู แต่การเสียสละของเธอจุดประกายความกล้าและความแค้นในหัวใจของชาวโคราชทั้งหมด ผู้คนเห็นชัดว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการอยู่รอดเพียงคนเดียว แต่เกิดจากการเสียสละเพื่อผู้อื่น ความกล้าหาญนี้หล่อหลอมผู้คนให้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว พร้อมจะต่อสู้และปกป้องแผ่นดิน เสียงปืน กระสุน และไฟจากการระเบิดลุกโชน แต่หัวใจของชาวโคราชเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เหล่าทหารศัตรูที่หวาดกลัวจากการเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ล้มลงไปทีละคน ขบวนเชลยใช้ทุกโอกาสที่มีพลิกสถานการณ์จากความหวาดกลัวเป็นชัยชนะ การเสียสละและกลยุทธ์ของโมและผู้ร่วมรบทำให้ทุ่งสำริดกลายเป็นยุทธภูมิแห่งวีรกรรม เป็นบทเรียนให้ผู้คนรู้ว่า แม้ยามมืดมิดที่สุด หากเรามีสติ ปัญญา และความกล้าหาญโอกาสในการเปลี่ยนชะตากรรมก็ยังอยู่เสมอ เช้าวันต่อมาเสียงระเบิดสงบลง ร่างผู้เสียสละและผู้รบกลายเป็นตำนานแห่งทุ่งสำริด ชาวเมืองเริ่มรวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อเตรียมพร้อมรับทัพหลวงที่กำลังจะมาสมทบ ความกล้าหาญ ความเสียสละ และสติปัญญาที่แฝงอยู่ในหัวใจของผู้คนทำให้ทุกคนมั่นใจว่า ชัยชนะและยุติธรรมยังไม่จากไป นี่คือบทเรียนสำคัญของตอนนี้ว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงคือการเสียสละเพื่อผู้อื่น การใช้สติและกลยุทธ์ชาญฉลาด สามารถพลิกสถานการณ์ และปกป้องชีวิตผู้คนได้ ทุ่งสำริดไม่ได้เพียงแต่เป็นสถานที่แห่งการต่อสู้ แต่เป็นบทเรียนแห่งวีรกรรม ความเสียสละ และการร่วมแรงร่วมใจเพื่อแผ่นดิน
เมื่อรุ่งอรุณเริ่มสาดส่องลงบนทุ่งสำริด เสียงร้องของนกและแสงแรกของวันกลับเต็มไปด้วยความเงียบสงัดที่หนักแน่น เพราะชัยชนะที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ของอาวุธหรือแรงกาย แต่เกิดจากความกล้าหาญและความเสียสละของวีรสตรีและผู้คนทั้งเมือง ท่ามกลางกลิ่นควันไฟและฝุ่นผงที่ยังลอยฟุ้ง ชาวโคราชเริ่มรวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาตระหนักว่าการต่อสู้ไม่ได้จบเพียงแค่ค่ำคืนที่ผ่านมา แต่ยังต้องเตรียมรับมือกับทัพหลวงที่จะมาสมทบเพื่อปราบกบฏเวียงจันทร์ให้สิ้นซาก ความอดทนและความเฉลียวฉลาดของคุณหญิงโม กลายเป็นหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูเมือง นางสอนผู้คนให้เห็นว่า แม้จะชนะศัตรูในสนามรบ แต่หากไร้การวางแผนและการจัดการหลังเหตุการณ์ ความสูญเสียจะไร้ความหมาย ท่ามกลางการเตรียมตัว ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยของการเสียสละ นางสาวบุญเหลือผู้สละชีวิต ได้จุดประกายความกล้าให้ทุกคน เชื่อมั่นว่าชีวิตที่เสียไปนั้นไม่สูญเปล่า แต่เป็นแรงผลักดันให้ผู้คนลุกขึ้นยืน และต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมือง โมใช้ทุกโอกาสเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ชาวเมือง ทำให้ผู้คนรู้ว่า ความกล้าหาญและการเสียสละไม่ได้วัดด้วยจำนวนศัตรูที่ถูกทำลาย แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่ยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ทัพหลวงจากกรุงเทพมาถึงในเวลาที่เหมาะสม การรวมกำลังครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการบดขยี้กองทัพเวียงจันทร์แต่ยังเป็นการยืนยันว่าการเตรียมตัวและการวางแผนล่วงหน้าสำคัญเพียงใด การสอดประสานระหว่างผู้คนในเมืองและทัพหลวงทำให้กองทัพศัตรูแตกพ่ายอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานี้เหล่าผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าของความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน การฟื้นฟูเมืองและจัดการเชลยเป็นไปอย่างราบรื่น เพราะทุกคนตระหนักว่าการอยู่รอดและชัยชนะต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจ ไม่ใช่เพียงความกล้าหาญของใครคนใดคนหนึ่ง
โมยังคงสอนผู้คนด้วยการกระทำและคำพูดว่า ความกล้าหาญต้องคู่กับความเมตตา และสติปัญญาต้องคู่กับการวางแผน การต่อสู้ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากดาบหรือปืนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจและปัญญาของผู้ที่ยืนหยัดเพื่อผู้อื่น ในทุ่งสำริดหลังเสียงระเบิดสงบลง ผู้คนต่างร่วมมือกันเก็บซากศัตรู จัดระเบียบขบวน และช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง พวกเขาเริ่มตระหนักว่า ชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดจากความอดทน ความกล้า และความฉลาดในการใช้ชีวิต เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ชาวเมืองจดจำไปตลอดชีวิตว่า การต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน ต้องอาศัยความกล้าหาญ ความเสียสละ และการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพียงแรงกายหรือกำลังทหารเท่านั้น เมื่อทัพหลวงเข้ามาเสริม ความสงบเริ่มกลับคืนสู่เมือง แต่หัวใจของชาวโคราชยังคงเต้นแรงด้วยความภาคภูมิใจ การฟื้นฟูและการเตรียมพร้อมครั้งนี้ทำให้เมืองเข้มแข็งขึ้นทั้งในด้านกำลังคนและด้านจิตใจของประชาชน ในช่วงเวลานี้ หลักธรรมเรื่องความอดทน ความกล้าหาญและความเสียสละถูกสอนโดยไม่ต้องเอ่ยคำ นางและผู้ร่วมรบสอนให้ผู้คนเห็นว่า แม้จะเผชิญความทุกข์ ความยากลำบาก หรือศัตรูที่เหนือกว่า หากเรามีหัวใจเข้มแข็งและใช้สติปัญญา ทุกอย่างสามารถเอาชนะได้ ชัยชนะที่ทุ่งสำริดไม่ได้เพียงชัยชนะทางการทหาร แต่เป็นชัยชนะทางใจของผู้คนทั้งหมด นี่คือบทเรียนที่ย้ำเตือนว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการเสียสละเพื่อผู้อื่น และการใช้สติปัญญาเพื่อปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า
แสงแรกของวันใหม่สาดส่องลงบนเมืองโคราช เสียงนกร้อง สายลม และกลิ่นดินหลังฝนทำให้ทุกอย่างดูสดชื่น แต่ในใจของผู้คนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจ เพราะพวกเขารู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ทัพหลวงจากกรุงเทพมาถึงเพื่อสมทบและปราบกองทัพเวียงจันทร์จนราบคาบ การปรากฏตัวของทัพหลวงมิได้เป็นเพียงการยุติสงคราม แต่ยังเป็นการยืนยันว่า วีรกรรมของคุณหญิงโมและชาวโคราชทั้งหมดไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการต่อสู้ที่ใช้สติ ปัญญา และความกล้าหาญอย่างแท้จริง พระเนตรพระกรณของรัชกาลที่3ส่องมาที่เมืองโคราช ทรงประทับใจในกุศโลบายอันชาญฉลาดของคุณหญิงโม การจัดการศัตรูด้วยกลยุทธ์ แผนการอันละเอียดรอบคอบ และการใช้ความกล้าหาญควบคู่กับความเมตตาทำให้พระองค์ทรงมีพระราชโองการสถาปนานางเป็นท้าวสุรนารี
นามของย่าโมไม่ใช่เพียงชื่อของบุคคลในอดีต แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติ ความกล้าหาญ และสติปัญญาที่พึงมีในยามวิกฤต เรื่องราวของนามสอนให้คนไทยรุ่นต่อไป ตระหนักถึงความเสียสละของบรรพบุรุษ ผู้ซึ่งยอมแลกชีวิตเพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของแผ่นดิน ชาวเมืองโคราชและทหารที่ร่วมรบต่างรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ ความกล้าหาญของโมและเหล่าสตรีที่ร่วมต่อสู้ทำให้พวกเขาเข้าใจว่า ชัยชนะมิได้เกิดจากอาวุธหรือจำนวนทหารเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ความสามัคคี และความเสียสละเพื่อผู้อื่น ขณะที่เมืองค่อยๆฟื้นฟูหลังสงคราม ชาวเมืองต่างช่วยกันจัดระเบียบ ปลูกสร้างบ้านเรือน และฟื้นฟูชีวิตประจำวัน หลักธรรมเรื่องความอดทน ความกล้าหาญ และความเสียสละ ถูกสอนโดยไม่ต้องเอ่ยคำ เพราะทุกการกระทำของท้าวสุรนารีและผู้ร่วมรบ คือบทเรียนให้ผู้คนเห็นชัดว่า การปกป้องแผ่นดินต้องอาศัยทั้งความกล้าและสติปัญญา เรื่องราวของย่าโมไม่ได้จบเพียงชั่วชีวิตของนาง แต่กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน วีรกรรมที่ทุ่งสำริดสะท้อนให้เห็นว่า แม้ผู้หญิงธรรมดาจะไม่มีกำลังมากเพียงใด แต่ด้วยความกล้าหาญและปัญญาสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของแผ่นดินทั้งผืนได้ ประชาชนจดจำย่าโมด้วยความเคารพและศรัทธา ทุกปีที่ระลึกถึงเหตุการณ์นั้น เป็นเวลาที่ชาวโคราชระลึกถึงความเสียสละและความรักชาติที่แท้จริง หลักธรรมเรื่องความอดทน ความกล้าหาญ ความเสียสละ และความรักชาติถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้คนไทยทุกคนเข้าใจว่า ชีวิตที่มีคุณค่า คือชีวิตที่พร้อมเสียสละเพื่อผู้อื่น และเพื่อแผ่นดิน ในที่สุด ทุ่งสำริดไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ต่อสู้ แต่กลายเป็นประทีปส่องสว่างทางจิตใจ ให้คนไทยทุกยุคสมัย ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาเอกราช การรวมใจ และการกล้าหาญที่จะปกป้องสิ่งที่รัก เรื่องราวของท้าวสุรนารียังคงเล่าขานต่อกันมา ตราบชั่วลูกชั่วหลาน ทุกบทเรียนจากวีรกรรมครั้งนั้นทำให้เราตระหนักว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงเกิดจากการเสียสละเพื่อผู้อื่น ความคิดที่เฉียบแหลมสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นชัยชนะ และความรักชาติคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหัวใจมนุษย์
เรื่องราวของย่าโม หรือท้าวสุรนารี คือบทเรียนแห่งความกล้าหาญ ความเฉลียวฉลาด และความเสียสละ ผู้หญิงธรรมดาเพียงคนเดียวสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของเมืองทั้งเมือง ด้วยสติปัญญา ความอดทน และความรักชาติ
จากเด็กหญิงโมที่ไม่เหมือนใคร สนใจดาบมากกว่ามาลัย ไปจนถึงคุณหญิงโมที่เป็นหัวใจของเมืองโคราช เราได้เห็นว่าความกล้าหาญไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังหรืออาวุธ แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจและปัญญาในการแก้ปัญหา การต่อสู้กับกองทัพลาว และการวางกลยุทธ์ให้ชาวเมืองรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ทำให้เราเรียนรู้ว่า ความเสียสละเพื่อผู้อื่นและเพื่อแผ่นดินเป็นสิ่งสูงสุด และการร่วมแรงร่วมใจของประชาชนและผู้มีวิสัยทัศน์ สามารถสร้างชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการพึ่งพากำลังคนเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้เรื่องราวยังสอนให้เราเข้าใจว่า การใช้สติและความคิดชาญฉลาด สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส และความรักชาติไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เกิดจากการลงมือทำเพื่อปกป้องสิ่งที่รัก แม้ต้องเผชิญอันตรายหรือเสียสละชีวิต วีรกรรมของย่าโมคือประทีปส่องทางให้เราตระหนักถึงความอดทน ความกล้าหาญและความเสียสละในชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกท่านใช้แรงบันดาลใจนี้เป็นแรงผลักดัน ให้มีความเข้มแข็งและสติปัญญาในการเผชิญกับอุปสรรคทุกเรื่อง ขอให้หัวใจของทุกคนเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและความรักต่อผู้อื่น เช่นเดียวกับย่าโม และขอให้เรื่องราวของวีรสตรีผู้กล้าหาญนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก ติดตามเรื่องเล่าต่อไปของเราเพื่อค้นพบวีรกรรมและหลักธรรมที่ซ่อนอยู่ในทุกเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์ไทย แล้วคุณจะเห็นว่า ความกล้า ความคิดชาญฉลาด และความเสียสละสามารถเปลี่ยนโลกได้จริง